โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มิวสิกวิดีโอเนาะสัญญานะ
สัญญาของเชอปรางนะฮะ
เดี๋ยวกดดูก่อนเลยเนาะหนึ่งสองสาม
ดูกัน
เสาชิงช้า อ่ะชุดเซมโอรายละเอียดชุดสวยดีนะ
สวยนะ นี่ไงมี
พับหัวใหญ่ๆ เชฟปังแบบ
อืม
เสาชิงช้า เต้นในลานแบบนี้นึกถึง Believer อะ
เหมือน
เต้นในลานกลางแจ้ง
อ่าฮะ
และสีม่วงๆนี้ด้วย แต่มันก็สีประจำวงอะนะ
ใช่ก็ของประจำวงแล้วแหละ
อันนี้ก็คือไปเที่ยว
ตลาด
ซื้อผ้า อ๋อ นี่ไงไอ้ที่เขาบอกว่ามันจะมี
เอาจริงนายเราเห็นตอนเนี้ยเรานึกว่าแบบน้องไปเดินกาดหลวงอ่ะ
เหมือน มันจะมีเป็น Easter egg ของเพลงต่างๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เขาบอกมา น่าจะมีครบแหละ
ก็น่าจะครบนะตามหลักๆที่อันนี้ไป
เมื่อกี้เห็นผ้าจาบาจาใช่ไหม มันมีคนรวมๆไว้เอาไปหาดูแล้วกัน
อ่าใช่ใช่มีคนรวมให้แล้วประมาณ6 หรือ 7เพลงนี่แหละเห็นอยู่
น่าจะมีทุกเพลงอันนี้ไง กลมๆส้มๆไง
อ่า ไม่แต่เห็นที่เขาทำแยกออกมาให้ก็ประมาณนั้นนะประมาณหกเจ็ดเพลง
น่าจะมีครบ แล้วว่าน่าจะมีครบนะ มันต้องมีครบแหละ แต่แค่ยังหาไม่เจอ
ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันเออ
อันนี้ไฮเทนชั่น รถที่จ็อบสั่งขี่
อืม
ก็เดินเที่ยวกรุงเทพ หนองวี อันนี้ แฟนต้าเปล่ะ น้ำแดงน้ำเขียวอ่ะ
ไม่ไม่มีสีเหลือง
อ๋อ ไฟเขียวไฟแดง
ไฟเลข48
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อันนี้น้ำอะไร
น้ำเก๊กฮวยเก๊กฮวย
เก๊กฮวยเก๊กฮวย เตะบอลนี่ชนนิจิไง อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ๊ะอันนี้สโยนาระ
อ่า อยู่ที่ท่าทางด้วยนะ
เออ
ท่าทางแต่ละเพลงู
ต้องมาด แผนที่ก็นี่ไง 77 ดินแดนปะ
ใช่ใช่ใช่
ไอทีวีนี่ในเอียงโอม
มาให้ครบอ่ะ
มันมีแหละ เข้าไปหากันเอาเองแล้วกัน
เออเออมันมีแหละแต่ต้องหาเอา
อันนี้เอาแค่ที่เราเห็นน่ะ
มันมีครบแหละ
นี่ฮูของเราดีมาก
เออ เอากลายเป็นฮุกของนายไปแล้วอย่าให้สีตาได้ยินนะ
ไม่เป็นไรเขาอยู่ด้วยกันได้
<laughs>
เขาเมคน้อยไง
นะโมเน่น่ารักมากครับเอา
เฮ้ย ถ่ายรูปนี่ก็เหมือนกับกล้องฟูจิป่ะ
อ่าใช่ใช่ของตัวฟูจิอ่ะ
น่าจะเล็บหรือเปล่านะ แต่เชอปางก็จะเป็น character สีแดงตลอด อ๋อไอเพลงนี้เขาทำเป็นแนวเพลงมาร์ชเนาะ
ใช
แล้วเขาก็ตั้งใจเลยเอามาตีกลองเพลงมาร์ชแต๊ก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 ตึก
่ เพลงมัดวง BNK นะ
ใช่ ของ อันนี้ก็คือถ่ายเก็บแฟนคลับเนาะ เขาบอกว่าร้อนมากเลยเนี่ยถ่ายตอนเที่ยง
น่าจะอารมณ์เมื่อก่อนนะที่ไปถ่ายคุกกี้อ่ะ <laughs> ก็น่าจะพอๆกัน
เอาดอกไม้นี่น่าจะเป็นดอกไอ้ไฮเดรนเยียป่ะเฌอปาง
น่าจะอย่างนั้นนะมีคุกกี้ด้วยอ่ะ
สมุดเอามีคุกกี้เหรออ๋อ
เมื่อกี้ไงนะจริงๆตรงนั้นอ่ะที่อันนั้นอะคุกกี้นั่นแหละ
โอเค ดูไม่ทันต้องดูหนึ่งจุด
เพราะมันดึงอันนี้ไงมันดึงกระดาษออกมาไงไอ้ตรงนั้นเป็นคุกกี้เสียงทายนั่นแหละถูกแล้ว
อืมฮึ แฟนคลับข้างหลังเยอะดีเนาะโอ้ย
อืม
member มาเยอะกว่า16คนนี่
ก็
มาหมดเลยปะ
มาหมดเลยปะ
เนี่ยน่าเยอะกว่า16แล้วล่ะ ใช่ไหมเยอะกว่าใช่ไหม
30หรือเปล่า <laughs> ครั้งนี้เอา30เลยเปล่า
เออ น่าจะทั้งหมดแหละ ใช่เปล่า
ไม่รู้นะ
อืมตื้อ
เนี่ยสี่คนนี้คือว่าที่กัปตันคนใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยต้องมีอะไรสักเอ้ย
<laughs> สี่คนนี้เนี่ย
รุ่นละคนอะไรอย่างงี้ปะเอ้ยแต่ไม่มีรุ่นหนึ่งนี่
เออ ไม่ก็คือก็รุ่นหนึ่งตัดออกไปแล้วไงก็สองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้นมันก็ต้องมีสามคนป่ะ <laughs> มันมีรุ่นไหนสองคนนะ อ่ะก็ bye bye ท่าเดียวกับไอ้นั่นสัญญานะเป็นเสาชิงช้า
ไม่ให้เขา อยู่ด้วยกัน อาจจะให้รุ่นสามหรือเปล่ารุ่นสามมีสองคนหรือเปล่าเมื่อกี้
อ๋อ
ถ้า เราก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะ
ข้างหลังยังมีอะไรอีกเปล่าอ่ะ
<laughs> ไม่จริงๆก็ดูไม่ทันแล้วเมื่อกี้สี่คนใครยืนบ้างอะมีแต่รู้ว่ามีฟอนต์คนหนึ่งอะ
มีแอลแหละเห็น
นี่ไงเนี่ยฉากคุกกี้เนี่ยดึงเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นอยู่
อ๋อ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีช็อตเดียวๆนี่เขาน่าจะแยก ไอไอเซลฟี่นี่ก็คุกกี้ปะ ที่ mobile เซลฟี่อ่ะ
เอ้ยจำไม่ได้เหมือนกันนะ เนี่ยสี่หนอสุดท้ายเนี่ยสี่หนอสุดท้ายแหละ
ตืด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 อ่ะ
นี่ไงเขาแยกเป็นสี่คนให้ด้วยนะ
อืม
<laughs>
จบ
อืม
โอเค อ่ะ เอออันดับแรกเรื่องเพลงนี่เราว่าก็เป็นแนวใหม่นะติดตะแรกแตกตึกเพลงมาร์ทนี้เคยมีไหมของ AKB อ่ะ
เอ้ยไม่ชัวร์นะนี่นะ
ไม่ชัวร์แต่ไม่มีอะไรที่เด่นๆขึ้นมาในหัวใช่ไหม
นี่ไม่เคย จำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่า
อ่าก็เราก็ถือว่าเป็นแนวใหม่ดีไม่ดีไม่รู้อ่ะแต่เราว่าเออ
ไม่รู้สิคืออันถ้าสำหรับของเราอ่ะมันด้วยความที่มันเป็น
อืม
ori ของเชื้อปางเนาะ
อือฮึก็ต้องทำให้เข้ากับ
มัน เออมันต้องทำให้เข้ากับตัวของน้องเองอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อ่า
เออ
ในส่วนนี้เราก็ว่ามันก็เข้าอยู่มันก็ชูความเป็นเจียปางมาอยู่นะก็ประมาณเนี้ยประมาณเพลงมาร์ชเพลงโปก้าอะไรพวกนี้นะ
อืม อ่า
แต่ถ้าถามว่าจะเอาเพลงนี้ไปขายให้ข้างนอกก็เอาคงไม่ได้เนาะก็คงเอาเป็นเพลง
ใช่
service ไปแล้วกัน แล้วก็เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่ค่อย คลาสสิกอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบใช้แค่ช่วงนี้แหละประมาณนั้นเนาะเออ
อืม ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบเชอปางแก๊สอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ไป
เออมันไม่ได้แบบ masterpiece ขนาดนั้นแต่มันก็
ใช่
เหมาะกับชูเชอปางอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เออประมาณนี้อะแล้วก็มีอะไรอีก ในส่วนนี้ ในส่วนมิวสิกวิดีโอก็ทำสวยเลยนะ
ทำสวยทำดีถือว่าทำดีถือว่าทำดี
ทำสวยทุกอย่างอะไรอย่างนี้ก็เสาชิงช้าเป็นอะไรที่นี่นายต้องเหยียบหน่อยให้เขาเห็นเสาชิงช้านี่อยู่กับคู่กับเชอปางมานานใช่ไหมมันเป็น
ใช่ อ่า
เออก็มันมีในเพลง BNK48 ด้วยที่เชอปังเป็น center เพลงนั้นด้วยใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่เพลง ใช่เพลงนั้น
แล้วก็มีเสาอันนี้คู่กันมานานก็โอเคถือว่าไปถ่ายที่นี่ก็โอเคจบ
อืม
แต่ทีนี้ เออพูดถึงเรื่องเพลงจบละใช่ไหมมีแค่นี้ไหม
คือจริงๆเรื่องเพลงเราก็ไม่รู้จะ
แล้วก็ไม่รู้จะตีอะไรมันก็เป็นเพลงที่ใช้แค่ช่วงนี้อ่ะ
เออมันไม่มีอะไรติอยู่แล้วใช่เพราะว่ามันเป็นเพลง ori ของเชอปางเองไง
อืม
มันไม่ได้เหมือนเป็นเพลงที่แบบเราหยิบจากของวงพี่ฝั่งนู้นมาอันเนี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบได้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างอันเนี้ยมันเป็น
อ๋อ อือฮึ
ori song อ่ะคือเออจะให้ไปเปรียบเทียบกับอะไรมันไม่มีไง
อ่า
เออนี่ก็เลยว่าเออ
ทำออกมาก็
ก็โอเคแหละไม่ได้แบบแย่อะไร
ขอแค่ให้มันฟังดูเชอปางก็โอเคเออ
ใช่ คือให้มันมีความเป็นของน้องอ่ะด้วยความที่เออมันเป็นเพลงที่เขาทำเพื่อน้องไง
อืม เออ
เป็นเพลงแก๊สของน้องไงเออ
ทีนี้ถ้าพอจะพูดอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันก็แบบมีอะไรที่มันค่อนข้างย้อนแย้งอยู่เหมือนกันนะสมมติว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเพลงนี้เป็นเพลงแก๊สของเชอปางใช่ไหม
อืม
แต่แบบมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มอง ถ้าเราไม่ได้รู้หรือว่าเรามาดูอีก20 ปีให้หลังเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพลงแก๊สเชอปางมันก็จะแบบมีรุ่นน้องก็เด่นเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเอาเชอปางเป็นตัวดำเนินเรื่องแต่ว่ารุ่นน้องก็เด่น
อืม ใช่เพราะว่า ใช่แต่คือด้วยความที่มันมี16คนเนาะเซนบัสึป่ะใช่ไหม
อืม อืม
อยู่ตรงนั้นครบเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเพลงมันก็ไม่ได้สื่อว่าแบบเป็นเพลงแก๊สอะไรขนาดนั้นนะ
เออใช่ใช่มันไม่ได้ถือว่าเป็นเพลงแก๊สของเชอปางขนาดนั้นนะถ้าอันนี้ถ้ามุมมองในของคนนอกนะเขาอาจจะมองว่าเออมันคือเพลงเพลงหนึ่ง
อืม เพลงเพลงหนึ่ง
ที่อยู่ใน
ที่พาไปเที่ยวแค่นั้นเอง
เออที่พาไปเที่ยวหรืออะไรประมาณนั้นแหละ
เออ
อ่าคือถ้าคนตามอ่ะมันจะรู้ไงว่าเอ้ยอันเนี้ยเพลงแก๊สนะแต่ถ้าถามว่าไปถามคนภายนอกเงี้ยเขาอาจจะมองว่าแบบ
อืม เออ
อ๋อมันก็คือเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยแหละเออใช่มันไม่พูดตรงๆว่ามันก็ไม่ได้สื่อถึงขนาดนั้นนะว่าแบบเขาจะมองแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงแก๊สของเชอปางอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับที่ว่าถ้าสมมติว่า
มัน <laughs> มันไม่ได้สื่อขนาดนั้น เออ อือฮึ
ทำเป็นเพลงแก๊สแล้วเป็นคนเดียวเลยอ่ะ
อืม
เป็นเดี่ยวๆของเชอปางไปเลยอันนั้นอ่ะมันจะสื่อได้ชัดเจนเลยไงว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นของเชอปางคนเดียวเลยนะมันเป็นเพลงแก๊สไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน อ่าโอเค อ่า เออ อือฮึ อือฮึ
เออเราคิดว่าอย่างนั้นนะ
ทีนี้ก็แล้วก็เพลงเนี้ยมันไม่ได้เป็นเพลงพิเศษมันเป็นซิงเกิลหลักด้วยเนาะที่ 14ดังนั้นก็จะมีคนที่แบบ
ใช่ใช่
เออมันก็จะมีสองแบบแล้วว่าแบบเออดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยในการทำอย่างนี้อะไรเงี้ยนะที่แบบว่าเอามาเป็นซิงเกิลหลักอะเพราะว่าอย่างของตอนรุ่นหนึ่งอะเขาก็ทำเป็นซิงเกิลแยกใช่ไหม
อืม อ่าใช่ใช่
อันนี้เป็นของเชอปางคนเดียวแล้วทำเป็นซิงเกิลหลักอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีกระแสสองด้านอยู่แล้วว่าแบบเหมาะหรือไม่เหมาะอะไรเงี้ยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะทำเป็นไอซิงเกิลที่14แล้วเพลงแก๊สของเชอปางเป็นเพลงรอง
อืม
ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นเพลงหลักอย่างนี้ก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบ
ใช่ใช่ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่
แต่พอเรามาดูมิวสิกเพลงนี้แล้วเราเกิดความรู้สึกหนึ่งว่าแบบเฮ้ยมันดีนะมันไม่ได้แบบเป็นแค่ เออ เพลง ไอ้แก๊สอย่างเดียวอ่ะมันแบบมีการถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรอย่างนี้กับแฟนคลับซึ่งมันทำให้นึกถึงคุกกี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ในช่วงแรกเลยนะ
แล้วก็มีใช่ที่แบบว่าเออคือวงเนี้ยมันดังมาตอนนั้นแหละตอนที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอกั
เออใช่พูดตรงๆก็ได้คุกกี้เลยนะ
บคุกกี้เออแล้วเพลงเนี้ยก็ทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการย้อนความ
เออ
เอา Easter egg ของเพลงต่างๆมาใส่ในเพลงนี้เนี่ย
อ่าใช่ใช่เอามาใส่
ทำให้เราเกิดความคิดคือมันดีนะแต่มันเกิดทำให้เราเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาว่าทำไมไม่ทำให้มันเป็นซิงเกิล
ของเชอปางไปเลย
ของ ไม่ของรุ่นหนึ่งไอตอนนั้นไปเลยอะ
อ๋ออ๋อให้เป็นของตอนแก๊สรุ่นหนึ่งอะนะ
นึกออกไหม เออ ใช่ทำไมตอนแกรุ่นหนึ่งไม่ทำอย่างนี้มันจะดีกว่าไหมเออเนี่ยเราเกิดคำถามว่าแบบทำไมมาทำตอนนี้
อ่า เออ ใช่
ให้กับเชอปางคนเดียวเพราะว่าอย่างแบบ เนาะคือเพลงทุกเพลงที่ผ่านมาอย่างใน Easter egg ใส่นั้นนี้มาของทุกเพลงเนี่ย หรือว่าคุกกี้เงี้ยมันไม่ใช่ของเชอปางคนเดียวอ่ะมันเป็นของวงรุ่นหนึ่งทั้งหมดอ่ะ <laughs> ซึ่งเออ
ใช่มันจะเป็นรวมมาเออตีว่ามันเป็นของวงอะรวมๆกันใช่ไหมเออ
นั่นดิ มันควรจะทำอันเนี้ยให้รุ่นหนึ่งไหม
ใช่
แล้วก็
อะไรอย่างงี้
ไอซิงเกิลไอพิเศษไอจีวาลูเดย์ควรจะเป็นของเชอปางคนเดียวไหม
เอออะไรอย่างนั้นเออใช่ใช่
อย่างนี้ มันจะ
แบบนั้นอาจจะดู match กว่านะ
มันจะ match กว่าไหมนั่นเนี่ยนี่คือความคิดของเรานะแบบถ้ามาทำตอนนี้แล้วแบบ
เออ
<laughs> มันรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ อะยังไงเดียคืออยากให้รุ่นหนึ่งอะ อย่างโมบายหรือแบบมีสิ่งเนี้ยเขาได้
มันก็ถือว่าเป็นภาพจำนะ
มีส่วนร่วมกับการถ่ายกับแฟนคลับอะไรแบบนี้บ้างอะเออให้เขาได้บ้างอะไรเงี้ยแต่แบบ
เออ เพราะ
นะ
อย่างน้อยถ้า
<laughs> หรือว่าคิดช้าเกินไปเหรอ
คือถ้าเอาแบบไอตัว Easter egg แต่ละตัวไปรวมตรงนั้นอะมันก็เหมือนกับว่าเออ center เขายังอยู่ไงในช่วงนั้นอะถูกไหมเออ
เออใช่ไหม
center ของแต่ละเพลงมันยังอยู่ใช่ป่ะแล้วพอทำมาปุ๊บอย่างเงี้ย
เอออย่างนั้นดีกว่าไหม อืม ถ้ามาทำตอนเนี้ยมันแบบ
เออแต่พอมาทำตอนเนี้ย
มันดีแต่ว่ามันผิดเวลาไปแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่มันอารมณ์ดูเหมือนแบบผิดเวลาไปหน่อยในด้านที่ว่า
เออ นั่นสิ
คือคุณเอา Easter egg ของแต่ละเพลงมาใส่แต่ว่า center เขาไม่อยู่แล้วนะ
<laughs> เออ
เออ center คือไปแล้วอย่างเงี้ยเออ
เขาไปไหนไม่รู้แล้วอะแล้วมาทำตอนนี้อะ
ใช่คือถ้าทำในตอนที่เป็นเพลงแก๊สอะของรุ่นหนึ่งอะแล้วเอา
ใช่
center แต่ละคนมาก็คือเด่นในแต่ละเพลงใช่ไหมเออเป็น
เราก็ว่า
Easter egg อย่างนั้นอะเออมันน่าจะดูเข้ากว่านะอันนี้พูดเลยว่าน่าจะดูเข้ากว่า
เราว่า สัญญานะเนี่ยควรจะเป็นเพลงแก๊สของรุ่นหนึ่งแล้วไอจีวาลูเดย์เป็นเพลงแก๊สของเชฟางมันจะเหมาะกว่าไหมถ้าเราคิดแบบเนี้ย
ใช่ <laughs> เออแล้วก็เป็นของเชอปางแทน คือถ้าสลับกันอย่างนั้นอะนะอืม
อืม นั่นดิ <laughs> เราก็งงเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
แต่ถามถึงว่าแบบซึ้งกับการ แบบลาจากรุ่นหนึ่งหรือลาจากเชฟางอะไรอย่างเงี้ยไหมคือเราว่ามันก็คือเราอยู่กับความรู้สึกเนี้ยมานานยาวเป็นปีแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม <laughs> มันคือสำหรับเราอะเออตอนที่แบบดีอะอะไรเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่าแบบเออโอเคนี่แหละเป็นเพลง original song ของรุ่นหนึ่งที่แบบโชว์ความเป็นรุ่นหนึ่งตอนนั้นโอเคจบอันนี้เรา
อ่า
ก็ฟินระดับหนึ่งนะแล้วก็พอมันมาเป็น Believer มันเป็นตอนจบของโมบายใช่ไหม
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอเคเนี่ยมันจบของรุ่นหนึ่งจบที่ GE แล้วยังมี IG Value Day ต่อมาอีกเราก็รู้สึกว่าโอเคจบอันนี้ยังมีอันนี้ต่อมาอีกเราก็รู้สึกว่ามันจบสามรูทแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
คือมันไม่เขาเรียกไงมันเหมือนเป็น
มันจบจบจบแล้วก็จบอ่ะ
มันเออมันเป็นหนังที่จบแต่แม่งไม่ complete อะเข้าใจไหมคือเหมือนตัดอยู่นั่นแหละ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะคือแบบแทนที่เอ้ย
มันแบบ
น่าจะเลือกสิ่งสิ่งหนึ่งไปเลยถ้าจบก็คือแบบเหมือนว่าอ่าแก๊สรุ่นหนึ่งใช่ไหมก็คือทั้งรุ่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยให้มันจบไปเลย
มันแบบ end game สามรอบอ่ะนึกออกไหม
<laughs> ประมาณนั้น
คือแบบเรารู้สึกว่าแบบเออ ในเรื่องของวงเนี้ยมันจะแบ่งเป็นแล้วแต่ว่าคุณจะให้ใครเป็นนางเอกอะถ้าคุณให้
ใช่ใช่
โมบายเป็นนางเอกก็คือจบที่ I Believer ใช่ไหมก็คือแบบจาก
อ่า
Under มาติดเซม ติดเซมสึเป็น
อ่าใช่ใช่
center เสร็จแล้วก็ได้เป็น ที่หนึ่ง GE จบ อันนี้คือจบ part ของโมบายแล้วอันนี้คือ
อ่าใช่อันนี้จบ part โมบายแล้วอะไรเงี้ย
จบ story โมบายประมาณนี้ละ
เออ
แล้วก็ ไอจีวาลูเดย์ก็คือจบของ music กับคนอื่นๆแล้วแบบเออแบบฉันแบบอะไรอย่างนี้แล้วอันนี้จบ
อ่า
route ของเชียร์ปางแล้วแล้วมันแล้วแต่ว่าคุณจะให้ใครเป็นนางเอกในเรื่องนี้ประมาณนี้นะ
ใช่อันนี้จบรู้เชอปางแล้ว ใช่ใช่
แต่สำหรับเราอ่ะความรู้สึกที่แบบลาจากรุ่นหนึ่งอ่ะมันนานมากๆคุณยังจำความรู้สึกที่แบบปลดป้ายหรือแบบ
เออเออปลดป้ายหน้าอันนี้
อะไรกันไหมมันเป็นปีแล้วนะที่เราอยู่กับความรู้สึกเนี้ยมันก็แบบ
ใช่ มันเป็นปีแล้วนะมันก็นานมากแล้วนะเอาจริง
<laughs> เราข้ามแล้วเราอยากจะมอง เออ
อาตีว่าก็คือ move on กันต่อไปอ่ะเออ
อยากจะมองรุ่นใหม่ๆมากกว่า
ใช่ใช่ก็คือแบบตอนนี้ก็น่าจะต้องเป็นรุ่นใหม่เออ
อะไรประมาณนี้เนาะเออประมาณนั้นมากกว่านะก็นะก็ถือว่าอันนี้ให้มันจบจริงๆซึ่งเราพูดว่ามันให้มันจบจริงๆนี่ตั้งแต่จิมวารุแล้วนะไม่จบอ่ะ
มันก็ยังไม่จบนะ
<laughs> เอออันนี้ให้มันจบแล้วนะ
อืม คือถ้าเป็นอย่างของเราอะคือในความคิดเห็นของเราเลยนะอันนี้ส่วนตัวเรานะ
อืม อืม
ในด้านเนี้ยตรงที่ว่าMV เนี้ยถ้าทำเป็นของเชอปางจริงๆอะ
อืม
คือ ไอตัว Easter egg ที่ใส่มาจริงๆอะสำหรับเราเลยนะ
อืม อืม
ไม่มีก็ได้
เออใช่
เพราะว่า
ก็คือเป็นแค่เสาชิงช้าพอละ
คุณคือ ไม่คือคุณบอกแล้วว่ามันเป็นเพลงของเชอปางไงเป็นเพลงแกให้เชอปางใช่ไหมถ้าจะเอา
เออเนาะ
Easter egg มาใส่เนี่ยสำหรับเราเราคิดว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใส่จีวารุเดย์
ใส่เป็น
ใส่ตอนของรุ่นหนึ่งอ่ะ
เขาเรียกอะไรใส่เป็น story เชอปางอ่ะ
ของเชื้อปางใช่ไหมเอาอ่ะ
อารมณ์เหมือนของโมบายอ่ะที่ใส่ว่าเออตั้งแต่เข้าใช่ไหมยันเออมาไล่อย่างเงี้ยเป็นเรื่องราวจนมาถึงตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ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  เออ
เออจนจบของเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า
แบบนั้นอ่ะมันจะดีกว่าปะ
I Believer อ่ะมีรูปโมบายตั้งแต่ที่ยังเด็กตั้งแต่อะไรใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะ
ยังแบบ ท่าน
ยังไม่อีโวอ่ะ <laughs> แรกๆเลยอะที่เราเห็นอะ
ทั้งที่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงของโมบายนะแต่มันยังสื่อความเป็น
เออ โมบายไงเออคือเวลาดูอ่ะใช่ไหมคือเวลาดูอะมันจะเห็นเลยว่าเอ้ยไอ้
โมบายได้เยอะกว่าที่เพลงนี้สื่อความเป็นเชือปางใช่ไหมอืม
Believer อ่ะเพลงมันออกมาเพื่อโมบายเลยนะเพราะมันเล่า story นะใช่มันคือมันเล่า story ของโมบายไง
อ่าใช่เออก็จริงว่ะนะพูดอย่างนี้ก็จริง เพราะว่าเพลงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเชอปาง graduation single ใช่ไหม
ใช่
แต่เราดูมิวสิกวิดีโอเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันเป็น BNK48 First Gen graduation มากกว่าว่ะ
ใช่คือเรารู้สึกว่ามันแบบ
เออก็จริง
ไอ้ Easter egg เพลงของอันอื่นอ่ะไม่ต้องเอามาก็ได้จริงๆก็แค่เล่า
อืม
story ของเชอปางอะเหมือนของโมบายนั่นแหละ
เออ
ก็คือเล่าไปเลยให้มันจบเป็นในเรื่องของโมบายไปเอ๊ะเป็นในเรื่องของเชอปางไปแค่นั้นเอง
ก็จริงเนาะ
เพราะว่ามันเป็นเพลงแก๊สของเชอปางไง
จริง หลายๆอย่างคนเอาไปทำในจีวารุเดย์เนาะ
ใช่
คนเอาไปทำให้ตอนที่รุ่นหนึ่งมากกว่า
ใช่ใช่อย่างที่ว่าเป็นไอ้อะไรนะถ่ายร่วมกับแฟนคลับใช่ไหมเออ
แฟนคลับเอออันนั้นนะคนเป็นรุ่นหนึ่งนะอืม
ถ้าอันนั้นอะถ้าเอามารวมกับตอนของจิวรูเดย์ที่เป็นแก๊สรุ่นหนึ่งใช่ไหมอันนั้นจะดูดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ เออมันจะดีมากเลยอืมก็จริง
เพราะมันจะสื่อถึงว่าเอ้ยเนี่ยเราก็ตามเขามานานแล้วนะจนถึงแบบเออน้องแก๊สแล้วอะไรเอออะไรอย่างนี้ใช่คือในมุมมองของเราเราคิดว่าเพลงของเชอปางจริงๆอะก็ควรจะเน้นที่เชอปาง
ก็จริง เออเนาะ เออว่ะ เออ อืมอืม
เออคือโอเคคุณจะมีน้องคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าในตัวน้องคนอื่นอะอาจจะแบบทำเป็นเหมือนไปมอง
เออ
story ย้อนหลังของเชอปางอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูภาพย้อนหลังอะ
อ่า
flashback อะว่าแบบ
อ่า
เออเนี่ยเชอปางอะเขาเออทำแบบนี้มา อยู่ในวงทำ
อือฮึ
MV แบบหลายๆคือไล่ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนของโมบายอะแต่แค่ให้เป็นแบบเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมเป็นรุ่นสองสามสี่อย่างเงี้ยเหมือนมาดูประวัติเชอปางอะ
อือฮึ อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเราว่าแบบนี้มันน่าจะเข้ากว่า
ก็ว่า
สำหรับเรานะ
แต่ไม่ใช่ว่าตัวมิวสิกวิดีโอมันไม่ดีนะคือเพลงกับมิวสิกวิดีโอมันดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามามองในโลกภายนอกปนเข้าไปด้วยมันแบบ
ใช่ใช่อะ ดีดี ใช่
มันจะผิ
คือ คืออันเนี้ยเรามองในด้านที่ว่าคือทางตัว
ดที่ผิดเวลาไปหน่อย
BNK เขาประกาศเองด้วยแหละว่ามันเป็นซิงแก๊สของเชอปางไง
อืม เขาก็เขียนอย่างนั้นเลยแหละ
คือจริงๆอ่ะพูดตามตรงว่าพอตอนที่เราอ่านแบบนั้นอ่ะเราก็รู้สึกคาดหวังนะว่ามันจะเป็น story ของเชอปางอะไรอย่างเงี้ยเออเรานึกว่าเขาจะทำมาคล้ายๆ
อ๋อ อืม
Believer ของโมบายไง
ไม่รู้อ่ะแล้วว่ามันก็คือถ้าเกิดทำเป็นเชื้อปางมากเกินไปอ่ะเขาก็จะหาว่าแบบเอามาทำเป็นซิงเกิลหลักอีกใช่ไหมมันก็จะมีคนว่าอยู่แหละแต่พอทำอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละคือเราว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันย้อนไปทำกับตอนจิวารุเดย์ไม่ได้แล้วด้วยแต่แบบเขา
อ่า อืม ใช่ใช่ใช่มันย้อนกลับไปตัวนี้ไม่ได้
อาจจะเพิ่งมาคิด
เอออาจจะเพิ่งมาคิดได้ก็ได้เออ
ได้ก็ได้มั้ง อะไรประมาณนั้นแล้วทีเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบปกติแล้วเขาก็ treat member ไม่ได้เท่าเทียมกันอยู่แล้วใช่ไหมแบบเราก็อยากรู้ว่าตอนที่รุ่นสองแก๊สจะมีแบบนี้ไหม
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
หรือแบบตอนที่แบบ คนที่ขึ้นมาเป็นกัปตันคนใหม่อ่ะมันจะมีอย่างงี้ไหมหรือว่าจะมีให้เฉพาะเชอปังแบบเขาแบบไม่ได้ให้เท่ากันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
มาแทนมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ใช่
นึกออกไหม
อืม
คืออยากรู้ว่ามันจะมีอย่างเงี้ยทุกรุ่นทุกคนไหมหรือว่าแบบไม่มีมีแค่เฉพาะเชอปังกับรุ่นหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญอาจจะเยอะ
ใช่ หรือว่ารุ่นสองอาจจะเป็นแบบคล้ายๆถ้าแก๊สก็คืออารมณ์สไตล์จิวารุเดย์ก็คือมีแค่นั้น
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าด้วย แต่ว่าเหลือก็ไม่กี่คนแล้วไง
ใช่แต่ก็คือเอาแค่รุ่นสองไงก็คือเอาแค่ที่เหลืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ก็ไม่รู้ว่า
คือ
หรือว่าจะแบบจบ ไอ้หมดสัญญาถอดป้าย bye bye จบแค่นั้น
เอออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
จะอาจจะไม่มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ารุ่นหนึ่งเขาก็มี
ใช่ เออ
อิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือ อิมแพคเขาสูงนะเอาจริงอิมแพคเชอปางคือสูงมากเลยแหละพูดตรง
อืม พูด พูดตรงๆก็คือว่าอ่ะไหนๆก่อนไปก็เอาอีกสัก ปั่นทำรายได้ให้บริษัทอีกสักหน่อยแล้วกันเพราะแบบก็ยังชูได้
ๆคือ นั่นแหละคือนั่นแหละอย่างที่เราบอกอะคือถ้าเป็นในความคิดเห็นส่วนตัวเราอะมันควรจะเป็นของเชอปางแบบ
อ่าฮะ
เออคล้ายๆ Believer Mobile อะ อันนั้นอะมันก็มีหลายคนเห็นไหมแต่ว่ามันก็ยังโชว์ให้รู้ว่าเป็นเพลงของโมบายอะ
อืม <laughs> เป็นโมบายกับเพื่อนๆ
เออ ใช่มันก็ยังโชว์ให้ขึ้นมาว่าเป็นโมบายแบบเอ้ยเล่า
นะ
story ตั้งแต่รูปแรกๆใช่ป่ะที่โมบายยังไม่อีโวอะไรเลยอะจนแบบโอ้โหมาถึงจุดนี้
อืม
จุดที่แบบสูงสุดของโมบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ในนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ดูแปลกๆไปหน่อยนิดนึงอะไรอย่างงี้
นั่นแหละก็ถ้าเกิดมองตามมิวสิกวิดีโอนี้เราก็ให้8อะไรอย่างนี้ได้อยู่นะ
คือถ้า
แต่แค่แบบมันเกิดคำถามในหัวเฉย
ใช่ใช่คือถ้าดูแบบเออถ้าดูเอาอันนี้เลยนะ
ๆให้7 8 9ได้แหละ
เออ เราให้แปดเก้าได้
แต่ ทำ <laughs> มันก็เกิดความคิดอ่ะ
เออแต่ถ้าใช่ใช่แต่พอถ้าดูเสร็จแล้วแบบสมมติว่าอ่ะถ้าลองมาแบบ
มาคิดนิดนึงอ่ะ
มาลองย้อนดูแล้วลองคิดดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำถามในหัวนะเอาจริงมันก็จะแบบแปลงๆขึ้นมาในหัวอยู่นะ
อืม นั่นแหละมันอยู่ที่โลกข้างนอกอะเนาะ
เออ
ประเด็นข้างนอกมากกว่า
ใช่ใช่
โอเควันนี้ก็คงมีแค่นี้มั้ง <laughs> ครับประมาณนี้
แค่นี้แหละ
สัญญานะอะไรอย่างงี้นะแล้วก็รอดู
อ่า
รุ่นใหม่ต่อไปแล้วกันเนาะที่เราจับตาดูว่าจะเป็นยังไงนะ
อืม ก็ฝากเชียร์รุ่นใหม่ด้วยนะรุ่นสามรุ่นสี่เนี่ย
ฝากเชียร์รุ่นใหม่ๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบ รุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่อยู่แล้วแบบ เทวงอะไรอย่างงี้ก็นะมันมีเยอะแยะนะรุ่น
เออ ใช่ใช่
ลองดูฝากให้ติดตามรุ่นใหม่ๆด้วย
ต้องบอกว่าต้องลองเปิดใจแล้วลองเออลองติดตามน้องดู
เออ มีดีหลายๆคนนะรุ่นหนึ่งรุ่นสอง CGM อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ <laughs> ฝากทางนี้ด้วยนะ <laughs> ฝากทางนี้ด้วยเหมือนกัน
ฝากทางนี้ด้วย โอเควันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ